สาม แบรนด์ดังระดับโลกที่จะพาทุกคนไปชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีวางจำหน่ายในประเทศไทยแค่ที่เดียวเลยครับ ซึ่งก็คือที่นี่ FIRSTER by King Power เจมว่าชิ้นนี้ดีงามมาก ๆ เพราะว่าคุณป้าเจมเขาชอบกินดอกกุหลาบอยู่แล้วแกน่าจะชอบไม่เบา ใช้แล้วเนี่ยได้ทั้งผมสุขภาพดีแล้วก็กลิ่นหอมอีกด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทุกคน เพราะว่าที่ FIRSTER by King Power เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางเท่านั้น แต่ว่ายังมีสินค้า gadget แล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของพวกเราเลย ทุกคนครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการช้อปปิ้งสินค้า beauty และก็ไลฟ์สไตล์ศูนย์รวมแฟชั่นหลากหลายสไตล์ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นแหล่งรวมสินค้าชิคๆก็ว่าได้ครับ และใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ King Power มหานคร แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็ใจเต้นแรงแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือสวรรค์ของนักช็อปจริง ๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยความพิเศษของเราไม่ได้หมดแค่นี้ครับ เพราะว่านี่เลยครับทุกคน เราอยู่กันที่ FIRSTER by King Power สาขา King Power มหานครนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางของการช้อปปิ้งสินค้า beauty และก็ไลฟ์สไตล์จากทั่วทุกมุมโลก ที่จะให้ทุกคนได้มาช้อปปิ้งกันแบบไม่ต้องมีไฟลต์บิน พร้อมกับแบรนด์สุด Exclusive และก็แบรนด์ชั้นนำทั้งในและก็ต่างประเทศมากมายเลยครับ
FIRSTER by King Power คือมัลติแพลตฟอร์มแห่งการช้อปปิ้งสินค้าบิวตี้และไอเทมไลฟ์สไตล์ที่มีความทันสมัยและสอดรับกับเทรนด์ช้อปปิ้งแห่งอนาคต ซึ่ง FIRSTER Flagship Store แห่งแรกในไทยเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่ King Power มหานคร
แล้วก็สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยเจมถึงมาอยู่ที่นี่ นั่นก็เป็นเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงวันเกิดของคุณป้าเจมแล้วครับ ซึ่งเป็นคนสำคัญในครอบครัวเจมมากๆ เจมก็เลยอยากจะมาหาของขวัญที่มีความพิเศษ ให้เหมาะสมกับที่ท่านเนี่ยเป็นคนสำคัญในชีวิตเจมนะครับผมว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยจะมีสินค้าอะไรที่ Exclusive แล้วก็พรีเมียมไหมตามเจมมาเลยครับ ทุกคนครับ เจมเดินสำรวจมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยเจมก็มาเจอไอเทมสุดชิคที่สะดุดตาเจมมากๆแล้วครับ นี่เลยครับผมน้ำหอมฉีดผมของ Balmain Paris Hair Couture นะครับผม ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมระดับโลกเลย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเบื้องหลังเทรนด์แคทวอล์กหรือจะเรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับการดูแลเส้นผมของหนุ่มสาวชาวปารีเซียนก็ได้ครับผม ว่าแล้วมาทดลองกลิ่นกันครับ นี่ครับทุกคนน้ำหอมฉีดผมที่เจมบอก เดี๋ยวเรามาทดลองกลิ่นกันดีกว่าอืมเอาอันนี้ละกัน ชื่อกลิ่นว่า Cardamom หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย ชึบ ทุกคนคือเจนจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากๆ คือมันจะหอมเบาๆนะครับ แต่ว่าเวลาดมแล้วเนี่ยสดชื่นมากๆ มันจะมีกลิ่นความหวานจากวานิลาแล้วก็ดอกกุหลาบ ผสมกับเลมอนแล้วก็ blackcurrant นะครับผม เจมว่าชิ้นนี้ดีงามมากๆ เพราะว่าคุณป้าเจมเขาชอบกินดอกกุหลาบอยู่แล้ว แกน่าจะชอบไม่เบา ใช้แล้วเนี่ยได้ทั้งผมสุขภาพดีแล้วก็กลิ่นหอมอีกด้วย ว่าแล้วอย่ารอช้าครับ จัดไปเลยชิ้นแรกทุกคน ปึ๊บ ไปครับ ทุกคนครับ เจมเดินเพลินๆมาอีกแค่แป๊บเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็มาหยุดอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ของชองเดอไคแล้วครับ เป็นแบรนด์หรูสุด exclusive จากอเมริกา ที่จะตอบโจทย์การดูแลผิวสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเน้นส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นหลักครับผม แล้วก็ผสานเข้ากับงานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีสุดล้ำ โดยเฉพาะตัวนี้เลยครับทุกคน นี่เลยครับ ยี่สิบสี่ เค Gold Serum Intense นะครับผม ตัวนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งไอเทมที่มีความชิคมาก ๆ เพราะอะไรครับทุกคน เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากทองคำครับผม เจมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจคุณป้าเจมมาก ๆ ครับ เพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วเนี่ย พอท่านอายุมากขึ้นเนี่ย ผิวท่านก็จะค่อนข้าง sensitive ใช่ไหมครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของชองเดอไคเนี่ยเขาก็ออกแบบมาสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ตัวนี้ต้องดีกับคุณป้าเจมมากแน่ ๆ ครับ ว่าแล้วก็จัดไปอีกหนึ่งชิ้นครับทุกคน ไปครับ ทุกคนครับ พอเจมเดินมาสักพักเนี่ยเจมก็ได้กลิ่นหอมมันลอยมาตามอากาศเลยเจมก็เลยเดินเดินตามกลิ่นหอมมาครับ แล้วเจมก็มาเจอนี่เลยครับผม เคาน์เตอร์ของครูติมิลานโนนะครับเป็นแบรนด์เครื่องหอมจากอิตาลีที่โลดแล่นในวงการเครื่องหอมมามากกว่า สามสิบ ปีเลยครับทุกคน ซึ่งเจมคิดว่าถ้าเจมได้ก้านไม้หอมปรับอากาศไปตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยน่าจะช่วยทำให้บรรยากาศที่บ้านน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณป้าเจมกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมครับพอมาถึงบ้านแล้วได้กลิ่นหอมแบบเนี้ยรับรองว่าจะต้องหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแน่นอนครับ ไปดูกันครับ ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า Balmain Paris Haute Couture Chantecaille แล้วก็ Crutti Milano สามแบรนด์ดังระดับโลกที่จะพาทุกคนไปชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีวางจำหน่ายในประเทศไทยแค่ที่เดียวเลยครับ ซึ่งก็คือที่นี่ FIRSTER by King Power เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับทุกคน เพราะว่าที่ FIRSTER by King Power เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางเท่านั้น แต่ว่ายังมีสินค้า gadget แล้วก็ไอเทมที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของพวกเราเลย ว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามเจมมาเลยครับ สำหรับใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกสุดพรีเมียมเหมือนกับเจมส์นะครับ แต่ว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเลือกสินค้าได้ด้วยตนเองเนี่ย ก็สามารถสัมผัสประสบการณ์การช้อปปิ้งสุดพรีเมียมได้ผ่านปลายนิ้วของทุกคนเลยครับ บนแอปพลิเคชัน Firster ที่พร้อมให้บริการแล้วทั้งบนระบบ Android และก็ iOS ครับ ซึ่งสินค้าทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีการบอกรายละเอียดไว้อย่างครบถ้วนชัดเจน ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเพิ่มเติมเลยครับ แถมทุกคนยังมั่นใจได้อีกนะครับว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ยเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงและก็ส่งไวถึงหน้าบ้านเลยครับ เลือกช็อปกันได้แบบจุใจโดยไม่ต้องรอ flight บินเลยครับสำหรับวันนี้เจมขอตัวไปเพลิดเพลินกับการเดินช้อปปิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าที่ Firster เนี่ยเขามีพื้นที่กว้างมากจริงๆ แถมสินค้าแล้วก็ไอเทมทุกชิ้นเนี่ยยังสะกดสายตามากๆ ว่าแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเดินช้อปปิ้งก่อนครับสำหรับใครที่อยากจะมาเปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งแบบเจมก็อย่าลืมมานะครับที่ FIRSTER by King Power ทั้งหน้าร้านแล้วก็ช่องทางออนไลน์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย นี่ครับ